สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ตอน เดอะบอดี้การ์ด อารักขาสุดชีวิต
เป็นไงหลวงพี่ ยิ้มไม่ออกละสิ
อย่านะอย่าหลวงพี่พอเพียงฮะ
แกเลโลเป็นโจรสลัดที่เข้ามาปล้นสะดมชาวบ้านแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังถูกมันลักพาตัวไป
หลวงพี่พอเพียง
ฮะแกเลโลจะเอาตัวหลวงพี่ไปทำไมกันนะเฮ้ย
ช่วงนี้เจออะไรหรือเป็นอะไรเล่าให้ใครฟังไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษา
เป็นคนดี
เชิญเลยจ้ะ
จ้า
เฮ้ย
ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ย คือ
อะไรครับเนน อะไรครับ ผมจะใส่บาตรครับเนน เอาจะรับไหมครับเนนครับ ผมอยากทำบุญครับ
ฮะ
เอ๊ะวันนี้เณรธีเป็นอะไรไปอ่ะดูท่าทางแปลกๆ
ฮะฮะฮะ
เฮ้
หลวงพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นอันใด ไม่ต้องตระหนกไป
ฮะอะไรนะ
เณรธีเกิดนิมิตว่าพวกโจรสลัดจะมาจับตัวหลวงพี่อย่างนั้นน่ะเหรอ
อาจเป็นเพียงความคิดที่ฟุ้งซ่านของอาตมาแต่อาตมาไม่สบายใจเลยอย่าลืมสิว่าโจรสลัดแกเรโรมีฉายาว่าโจรสลัดพันหน้านะสามารถจะปลอมแปลงเป็นใครก็ได้
ไม่เห็นจะยากเลยพวกเราก็ต้องช่วยกันดูแลหลวงพี่อย่าให้พวกโจรสลัดมาเอาตัวหลวงพี่ไปได้
ใช่เข้าใจแล้ว
ใช่ใช่
เหรอเทสดีไหมครับ
โอเคชัดแจ๋ว พูดต่อไปเรื่อย
ๆทำอะไรอยู่ดะเบิร์ด
อ๋อนี่คือวิทยุสื่อสารที่โอประดิษฐ์ขึ้นใช้ติดต่อกันได้ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเจ๋งไหมล่ะครับ
นี่ไงเล่าเจ๊มีแผนแล้ว
อะไรหรือ เป้าหมายเข้ามาในระยะคุ้มครองแล้วเปลี่ยน
ฮะ
นี่
เหรออย่างนั้นนะ
ที่ 11 นาฬิกามีผู้ชายคนหนึ่งไม่น่าไว้ใจเปลี่ยน
นิมนต์เจ้าค่ะ
อะไรเหรอ
เอ๊ะวันนี้เอาสิ่งใดมาใส่บาตรเลือกขอรับ
ก็แบบว่า
อร่อย
เลยเอา
เฮ้ยเป็นข้าวธรรมดาขอรับมิมีพิษหรือสิ่งใดเจือปน
เฮ้ยมะอึกนี่สุดยอดเลยนะถ้าข้าวห่อนั้นมีพิษแล้วก็มะอึกก็ แบบว่า
ใช่แล้วเพื่อหลวงพี่มะอึกทำได้ทุกอย่างขอรับ
เป้าหมายมาถึงจุดที่2แล้วเปลี่ยน โอ้บริเวณ9 นาฬิกามีสถานการณ์แปลกๆระวังตัวด้วยเปลี่ยน
โอ้ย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 
เอาแย่แล้วโถป้า ทำไมกระจัดกระจายแบบนี้ล่ะครับผมช่วยดีกว่านะครับ
โอ้เชือกที่ข้ามัดไม่กวาดมันขาดข้าเก็บเองได้ไม่เป็นกระไรหรอก
หลวงพี่มาแล้วด้วย มาป้าผมช่วยดีกว่านะ
ข้าเก็บเองได้
ผมช่วยดีกว่านะ
ข้าเก็บเอง
นะไม่เป็นไรหรอก ผมอยากจะช่วยแย่แล้ว
ฮะเราทำร้ายด้วยไม้กวาด
โอ้อย่างนี้ต้องป้าจี๊ดช่วยเลยอย่า
โอ้ย
เน้นรับเต็มเลยฮะ
โอ้ย นั่นเองเลย เนนปันสำรวมหน่อย
มันเป็นอะไรของมันเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ย
นี่ โถเอ้ยมาเป็นอะไรตอนสำคัญเนี่ยนี่โถ อ้าวไม่ได้ยินอะไรเลยนี่ นี่ ฮะ
เฮ้ยอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวเถอะ
โอ้ยพังเลยนี่
เจ็บใจนัก
เอาไงดี สู้เว้ย
อะไรใครสู้กันโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่เอ็งทำอันใดกันนี่
ลุงนั่นแหละทำอะไรเห็นน้ำร้อนมองอยู่
ไก่ชนข้ามันหนีออกจากบ้านเพราะน้อยใจที่ข้าไม่ให้มันมีกิ๊กดูสิเอ็งทำเสียงดังจนมันหนีไปอีกแล้วอ่ะ
อ้าวสวยแล้วเรา
ไล่จับมันตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เกิดอันใดขึ้นหรือโยมโอ
คือเรื่องเข้าใจผิดนะครับหลวงพี่ผมไปเดินชนคุณลุงคนนี้เข้านะครับ
เป้าหมายมาถึงจุดที่4แล้วเปลี่ยน ว้าวไม่นะที่ 12 นาฬิกา นั่นมัน
แปลกมาอีกแล้ว
เยี่ยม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 โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้น่ากลัว
พ่นไฟ
อย่าเล่นกับไฟมันร้อน อย่าเล่นกับไฟ
โอ้โห เก่งมาก
นั่นอะไรอีกล่ะนั่นน่ะ นั่นอันใดเล่า จงเล่าฮะ นานๆจะได้เห็น เดี๋ยวทำยังไงดีคนเต็มเลยไม่รู้ใครเป็นใครบ้างอะ
ฮะ ก็ลุยเลยสิครับ หลบหน่อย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 หลบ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 เบรกมันเสียเบรกมันเสียแล้วเบรกเสียเบรกเสีย โอ้ยโอ้ยก็จะเบรกอยู่วับนี่แน่ชนไม่ยั้ง
โอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะหนีแล้วอะไรก็ไม่รู้
นี่ โอ้ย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 มึนเลยมึน
อยู่ไม่ได้แล้วครับ
เอ๊ะ
ฮะ
นี่
เฮ้ย ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยคราวนี้คงปลอดภัยสักทีนะ
จ
เอา จะบอกได้หรือยังว่าเช้านี้เกิดเหตุอันใดขึ้น
เออ
คือ แบบว่า อยากบอก
เป็นเพราะผมเองแหละครับที่ขอให้พวกชาวบ้านช่วยคุ้มครองความปลอดภัยของหลวงพี่
ฮะคุ้มครองความปลอดภัยเหรอ
จากพวกโจรสลัดที่จะมาจับหลวงพี่ไปยังไงล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
ใช่แล้วครับเรา
อาตมาต้องขอขอบใจพวกโยมทุกคนมากนะที่เป็นห่วง แต่พวกโยมเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม
ฮะ
อาตมาปลูกต้นไม้ต้นนั้นมาเองกับมือเห็นตั้งแต่มันยังเป็นต้นเล็กๆจนมันเติบใหญ่มีใบเต็มต้นทุกปีจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะผลัดใบจนกลายเป็นแบบที่พวกโยมเห็น แต่อีกไม่นานใบใหม่ก็จะขึ้นมาจนเต็มต้นเป็นเช่นนี้เรื่อยไปไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดสามารถที่จะหยุดวัฏจักรเหล่านี้ได้ นี่แหละคือสัจธรรมของโลกสิ่งใดจะเกิดมันก็ต้องเกิด พวกโยมปล่อยวางเสียเถิด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนี่พวกเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกโยมเบิร์ตอย่างน้อยเราก็ได้ทำดีที่สุดแล้วอาตมาว่าแค่นี้ก็พอไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแล้วหลวงพี่พอเพียงก็ยังปลอดภัยเจ้าแกเรโรอะไรนั่นก็ไม่เห็นจะโผล่มาสักหน่อย
จริงดิ
โล่งอก
ใช่ เราคิดมากไปกันเองอะเนอะ
ใช่ใช่
มีความสุขดี
ปลอดภัยก็ดีแล้ว
อะเนอะ
ใช่
อยุธยาหรือจะไม่มีผู้มีฝีมือสักคน ถ้าทางคงได้เวลาที่เราจะทำการใหญ่แล้วสินะ
เย้ ปลอดภัยแล้ว
ไม่ต้อง